สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง แพนด้าโฟน กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะช่อง แพนด้าโฟน นะคะ ก็จะมาสอนวิธีการสมัคร Gmail หรืออีเมลนะคะ ซึ่งวิธีการนะคะก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ ง่ายๆ แต่ก่อนอื่นนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องนะคะ โดยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กันด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัคร Gmail อีเมลกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรากดไปที่แอป Play Store เลยนะคะ อย่างที่สองนะคะ ให้กดคำว่าลงชื่อเข้าใช้นะคะ รอมันประมวลผลสักครู่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ กดไปตรงคำว่าสร้างบัญชีนะคะ ตรงข้างล่างซ้ายมือนะคะ เอ่อ ให้กดคำว่าสำหรับตัวเองนะคะ ตรงบรรทัดแรกนะคะ ให้เรากรอกชื่อของตนเองนะคะ อันนี้เราจะใช้นามสมมุตินะ เราก็จะพิมพ์นางสาวหอมหวนนะคะ ไม่ต้องใส่เอ่อนายหรือนางนะคะ ใส่ชื่อลงไปเลยนะคะ อ่า นามสกุลเราก็เป็น นวลนางนะคะ อ่า อันนี้เป็นนามสมมุตินะ แล้วเราก็กดถัดไปเลยค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ มันก็จะให้เราทำการติ๊กวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ เราก็ติ๊กไปเลยวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เกิดเดือนอะไรนะคะ เราก็ติ๊กไปนะคะ ส่วนปีเกิดนะคะ ให้ใส่เป็นคริสตศักราชนะคะ ถ้าใครไม่รู้นะคะ ก็สามารถเอาอายุของตนเอง อย่างเช่นอายุ สามสิบสี่ นะคะ ไปลบกับปีคริสตศักราชปัจจุบันได้ อย่างเช่น สองพันยี่สิบสอง ลบ อายุ สามสิบสี่ ก็จะเท่ากับว่าเราเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะคะ ถัดมาก็ระบุเพศของตนเองนะคะ อ่า มันจะมีทั้งเพศหญิง เพศชายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องการตอบ แล้วก็ที่กำหนดเองนะคะ เราเป็นเพศหญิงก็กดเพศหญิงนะคะ แล้วก็กดคำว่าถัดไปนะคะ หลังจากนั้นจะมีอีเมลขึ้นมาสำเร็จรูปนะคะ ให้เราเลือกนะคะ อันที่หนึ่งกับอันที่สอง อันนี้คือง่ายสุดนะ อันที่สามเนี่ยจะเป็นสร้างเองนะคะ มันจะยาก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนเขาจะ เอ่อ ใช้กันหมดแล้วนะคะ เราก็จะทำการเลือกอีเมลที่ทางระบบ ตั้งให้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาอันที่สองแล้วกันเนาะ จำง่ายดี แล้วก็กดถัดไปนะคะ จากนั้นมันให้เราทำการใส่รหัสผ่านนะคะ ก็คือการตั้งรหัสผ่านด้วยตัวเองนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องมีภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่และตามด้วยตัวเลขนะคะ จำนวน หกถึงแปด ตัวนะคะ อันนี้เราเอา R พิมพ์ใหญ่และ R พิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลข หนึ่งถึงเก้า กันเลยนะคะ อ่า จากนั้นกดถัดไปค่ะ เลื่อนลงนะคะ แล้วกดคำว่าโอเค ใช่เลยนะคะ ต่อมานะคะ มันก็จะมาแสดงผลหน้านี้นะคะ ก็คือชื่ออีเมลของเราที่เพิ่งสมัครไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าเรากลัวลืมก็ให้ทำการจดไว้เลยนะคะ หลังจากจดเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำการกดคำว่าถัดไปเลยค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ให้เราทำการเลื่อนลงให้สุดนะคะ แล้วกดคำว่าฉันยอมรับนะคะ รอมันประมวลผลสักครู่หนึ่งนะคะ อ่า ตอนนี้เครื่องกำลังทำการตรวจสอบข้อมูลอยู่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดคำว่ายอมรับนะคะ เลื่อนลงอีกรอบหนึ่งแล้วกดคำว่ายอมรับนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการสมัครอีเมล Gmail นะคะ ตอนนี้เราสามารถที่จะใช้แอป Play Store ในการโหลดแอปต่างๆ และสามารถใช้ อีเมลนี้ในการส่งเอกสารหรือเข้าไปใช้แอปต่างๆ ได้สะดวกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปของการสอนสมัครอีเมลหรือ Gmail ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง แพนด้าโฟน กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ